วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและความรู้อาจมีภาพและเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบมบ้าบา Channel นะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่กลุ่มแปดหนาวเก้าสบายนะคะ เป็นกลุ่มใหม่นะคะ แบมก็มาลองครั้งแรกเลยนะคะ ทุกคนแล้วเขาอ่ะไม้แรกเขาไปกันที่น้ำแล้วเฮ้ยน้ำป๊อกแปดจริงๆนะคะ ทุกคนตอนนี้เขาไปนำหน้าแบมไปแล้วนะหนึ่งไม้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาตามคนนำกันดีกว่านะคะ ว่ากลุ่มใหม่เนี่ยเขาจะปัวไหมนะ มารอดูกันนะคะ ว่ากลุ่มแปดหนาวเก้าสบายเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะคะ ไม้ต่อไปเขาบอกให้ไปที่แดงนะคะ อ่ะอย่าแบมลงไปเลยที่แดงนะคะ แบมจะลงตาละห้าร้อยนะ เพราะว่าแบมก็ยังไม่รู้จักกลุ่มแปดหนาวเก้าสบายดีนะคะ เพราะว่าเป็นกลุ่มใหม่นะคะ ทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้เขาถูกไปแล้วหนึ่งไม้ เดี๋ยวเรามาดูไม้ที่สองของเขากันเลยนะคะ ฝั่งข้าเจ้าเจ็ด ฝั่งเราเก้า เขาจั่วอะไรเข้ามาเป็นสามแต้มของเราห้า อุ้ยสวยค่ะไม้ที่สองมาแล้ว เฮ้ย คนนำเขาเจ๋งอยู่นะ อ่าแบบก็พิมพ์ไปเลยนะคะ บวกสอง แล้ว อ่ะอย่ามาดูไม้ที่สามไม้ที่สามบอกให้ไปแดงนะคะ เราจะลงไปที่แดง แบมจะลงแค่ตาละห้าร้อยนะ แบมมีทุนเยอะก็จริงแต่แบมอยากจะขอลงตาละห้าร้อยเพื่อดูนะคะ ความแม่นของคนนำนะ ส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มแปดนาวก็สบาย ทักหาแบมได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้กลุ่มเขาเปิดให้เข้าฟรี ไม่ได้เก็บเงินนะคะ ทุกคนเข้าฟรีนะ จะทักเฟซหรือทักไลน์แบมก็ได้นะคะ อย่าแบมพาเข้าเลย เออ ในตารางนำของเขาเนี่ยเหมือนจะมีคนนำสิบ สิบคนหรือเปล่า น่าจะสิบคนนะคะ ทุกคนนำทั้งวันเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นไพ่ตานี้ อุ๊ย ฝั่งเขาเจ็ดแต้มอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย แต่เราแปดไงทุกคน แต่เราแปดไงทุกคน เฮ้ย บวกสามไม้ติดแล้วยังไม่ได้ทบเลย โคตรเก่ง อ่ะ เราก็ชมเขาไปนะคะ โคตรโหด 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 ไม้ที่ อ่ะ ไม้ต่อไปเขาบอกไม้ที่สี่เขาบอกให้ไปแดงนะคะ ทุกคน อ่ะ เราก็ลงแดงไปเลยนะคะ ยังไง ยังไง ตอนนี้บวกสามไม้ติดแล้วนะ ถ้าบวกสี่ไม้ติดนี่คือแบมพอนะคะ ทุกคน แบมพอนะ ก็ได้มาลองให้ดูนะ ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าไม้นี้ลบเดี๋ยวเราก็เดินเงินตามคนนำต่อนะคะ เพราะว่าคนนำเนี่ยเขาจะสอนวิธีการเดินเงินด้วย ฝั่งเราหนึ่ง ฝั่งเขาศูนย์ เฮ้ย ฝั่ง ฝั่งเขาหนึ่ง เฮ้ย อุ้ย ไม้นี้ชนค่ะทุกคน อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลงต่อนะ เราไปดูคนนำนะ คนนำจะให้ลงอะไรนะคะ คนนำเขาจะไม่ได้แค่นำนะคะ จะสอนวิธีการเดินเงินทบเงินเลย กลุ่มแปดหนาวก็สบายกลุ่มนำพาบวกนะคะ อ่ะ ไหนดูซิ คนนำชื่อวิว ไหนดูซิวิวบอกว่าอะไร ไปที่แดงนะคะ วิวให้ย้ำไปที่แดง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ไม้นี้ จะสี่ไม้ติดหรือเปล่าต้องรอลุ้นนะคะทุกคน ปึ๊บปึ๊บ เปิดไพ่ค่ะเปิดไพ่ค่ะคนสวย ไหนฝั่งเขาศูนย์ฝั่งเขาจั่วอะไรอุ้ยฝั่งเขาสี่แต้มฝั่งเราเท่าไหร่ฝั่งเราสามฝั่งเขาจั่วอะไรเข้ามา ฝั่งเขาสี่ของเราต้องมากกว่าสามต้องมากกว่าสาม โอ้โหเก้าหลังค่ะทุกคนสวยค่ะอู้สี่ไม้ติดอ่ะเดี๋ยวเราพิมพ์บอกเขาไปหน่อยนะคะทุกคน พิมพ์บอกเขาไปหน่อยโอเคค่ะแบมจะพอแล้วนะใครที่อยากเข้ากลุ่มนี้ก็สามารถทักหาแบมได้เลยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปของแบมด้วยนะ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ